เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะกระจก
โอ้ยคุณพี่ ขาวอะค่ะขาวทันทีเลย
ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ ครั้งหน้าจะเพิ่มสูตรให้เป็นสองเท่าเลยค่ะ
ดีค่ะอุ้ยขาวมากเลยอะ
ของคุณลูกค้าทั้งหมด ห้าพัน บาทนะคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หาภายในหนึ่งนาที ตัวเองพรุ่งนี้เรามีถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วอ่ะเขาขอทำสวยแป๊บนึงได้ไหมราคามันก็ถูกด้วยอ่ะ
ก็ได้ครับ งั้นลองเข้าไปกัน สวัสดีครับ แฟนผมสนใจมาร์กหน้าทองคำครับ
มาร์กหน้าทองคำ มากี่คนอะราคาแพงนะห้าพันแต่ดูเหมือนแฟนคุณ น่าจะต้องหมื่นหนึ่งเลยอะหน้าบานขนาดเนี้ยต้องใช้บำรุงเยอะอะไหวเหรอ
ไหวครับไหวครับ สบายมาก
เต็งมันแพงไปอ่ะเขาไม่มาก็ได้นะ
เออตัวเองมาร์กไปเถอะ แฟนเขาเนี่ยจะได้สวยๆไง
เฮ้ย จะหวานอะไรกันนักหนาตกลงจะมาร์กไหม
มาครับมาครับ
ถ้ามาร์กนู่นเดี๋ยวผู้หญิงนู่นขึ้นไปรอบนเตียงแล้วพี่ผู้ชายรอนู้นรอนู้นเดี๋ยวรอแม่มาก่อน
ครับครับ
ลำไย
แม่
อะไร
เอาลูกค้ามาให้
ฮะ อ๋อ
มาร์กหน้าสูตรพิเศษหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ใช่
อ่ะคุณลูกค้านั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ คุณลูกค้าผู้ชายก็ นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ คุณลูกค้ารอตรงนี้นะคะ
ครับ
มากับพี่ชายเหรอคะ
ผัวค่ะ
อีบ้านี่แกเอาอะไรมามาร์กหน้าให้ฉันเนี่ยฮะหน้าฉันห่อไปหมดแล้ว
อย่าบอกนะว่าสูตรเดียวกันกับคุณน่ะ
แกอย่ามากล่าวหาร้านฉันอย่างนี้นะร้านฉันเสียหายหลายแสนนะโอ๊ยก็มันจริงนี่อีป้า
คุณเห็นหน้าแฟนผมไหมเนี่ย หน้าเละขนาดเนี้ยร้านคุณอะมันไม่ได้มาตรฐานแน่เลย
พี่ก็เอาเรื่องมันถึงที่สุดนะเขาไม่ยอมอ่ะ
พวกแกจะทำอะไรฉันได้ ขนาดเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยยังไม่กล้ายุ่งกับฉันเลย
แต่ผมกล้ายุ่ง เพราะผมเป็นเจ้าหน้าที่ยศที่ใครๆก็กลัว
เฮ้ยแกทำอะไรอะฮะ
แม่ หลบหน่อยเจ๊ ของมาแล้ว
ไอ้แมนทำไมแกทำอย่างนี้แกมาทำไมเนี่ยตอนเนี้ยฮะไอ้พวกโง่ นี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ ว่ามาร์กได้ด้วยน้ำฉี่พระบิดา
แม่จะให้หนูไปซื้อผงกัดเพิ่มปะส่วนฉี่หนูสต็อกไว้ให้แล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะไปซื้อผงกัดมา แล้วรีบกลับมาล่ะเพราะช่วงบ่ายจะมีลูกค้าเข้า
อืมงั้นขอค่าขนมหน่อย ค่าเหนื่อย
อ่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้เยอะๆเลยจ้ะแม่ ก็หนูไม่อยากให้แม่ทำแบบนี้แล้วนี่นาเจ้าหน้าที่คะจับแม่หนูไปเลยค่ะจะได้สำนึก
จะเป็นแม่แกนะ
ขอบใจมากนะที่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่เหมือนใครบางคน ส่วนผู้เสียหายตามผมไปโรงพักด้วยนะ
แกโดนแน่อีบ้า ไข่บ้าอีนี่ดิไอ้ปล่อยฉันนะ
ไป
ผม
ไอ้แดงไอ้ลูกเลว
นี่เลย
บายบาย ใครจะให้แม่รวยคนเดียวแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์มันต้องเป็นของหนู บายบายนะแม่